ล่าสุด แม่ป๋องย้อนภาพเก่าก่อนเขียนถึงดีเจแมนแบบนี้ในวันแม่ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ใบเตย สุธีวันและดีเจแมนต้องนอนคุกต่อในคดี Forex-3D หลังญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาทประกันปล่อยตัวชั่วคราว แต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี และเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา แม่ป๋องพิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา และน้าชายของดีเจแมน ได้ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างย่านพระโขนงราคาประเมิน 1.3 ล้านบาทเศษ และแคชเชียร์เช็คมูลค่า 3 ล้านบาท ขอปล่อยตัวชั่วคราวดีเจแมน ระหว่างพิจารณา แต่ศาลไม่อนุญาตเนื่องจากว่ามีลักษณะการกระทำเป็นขบวนการ และมีมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก เกรงว่าจะหลบหนีเลยได้ยกคำร้อง ล่าสุด 12 สิงหาคม เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ทางด้านแม่ป๋องพิมพ์แข โพสต์เศร้าวันแม่ปีนี้ลูกชาย ดีเจแมน ไม่ได้กราบแม่เหมือนทุกปี โดยแม่ป๋องพิมพ์แขได้ออกมาโพสต์รูปของลูกชาย ดีเจแมน เป็นภาพเก่าที่เคยกราบ โดยทางด้านแม่ป๋องพิมพ์แขได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่า ปีนี้แม่คิดถึงมาก ไม่ได้กราบเท้าแม่เหมือนทุกปี บุญรักษาพระคุ้มครองนะลูก ซึ่งก็มีทางด้านลูกน้องชายใบเตย สุธีวัน เข้าไปคอมเมนต์ว่ารักแม่ค่ะ